เอาอะไรจ๊ะ
เอา เอาส้มตำปูปลาร้าถุงหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เอาปลาร้าต้มนะคะ
ไม่ได้ต้มอะค่ะ
หรอ
ค่ะ
ร้านดิค่ะเจ๊
มีปลาร้าดิบ
แต่อร่อยนะ
โอเคลองดู
เอาไหมคะ เดี๋ยวจะไม่ได้เอาไปตักน้ำให้
<laughs> ปกติไม่ค่อยกิน
หวานไหมคะ
ไม่ต้องหวานมากค่ะ เอา เอาสามรส
สามเม็ดเนาะ
สามสามรสค่ะ
สามรสไม่หวานมากแต่สามรส
เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเค็ม มีปลาเผาไหมคะ อืม จะพาซื้อส้มตำ เราไปเดินดู จะกินหมดไหมนี่ ปลาตะเพียนตัวเท่าไหร่อ่ะ
แตงหกสิบบาทไข่นั้นอ่ะ
หกสิบเหรอ จริงแดง
ใช่เนี่ยก็ไข่ไม้เนี่ย เป็นปลาหางแดงพวกเดียวกับตะเพียนอ่ะ
อ
อืร่อยไข่เต็มท้องเลยนะ
ม แล้วปลานิลล่ะ
มีชุดละร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ มีผักด้วยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเอานี่ดีกว่า เอานี่ตัวหนึ่งหกสิบ เป็นเท่าไหร่อ่ะ ส้มตำเท่าไหร่
ตำตำสี่สิบบาท
ร้อยหนึ่งพอดี
เป็นใส่ถุงหรือใส่ถ้วยโฟม
ใส่ถุงก็ได้ค่ะไปกินบ้าน มาคนเดียวไม่รู้จะไปนั่งกินตรงไหน แฟนก็ไม่มีกับเขา <laughs> หน้าตาดีดีนะแต่แฟนไม่มี
ใช่นะจะเชื่อดีไหมเนี่ย
เอาจริง สิบสี่ปีแล้วเนี่ยคลองโสดอยู่เนี่ยไม่มีแฟนเลย เบื่อ ข้างบนค่ะ ข้างบนค่ะขึ้นมาเที่ยวข้างบน ซื้อของไปกินบ้านดีกว่า มันร้อนด้วยแหละ มันไม่รู้จะไปนั่งตรงไหน
ใช่มันร้อนเต็งต้องมาช่วงสี่ห้าโมง
อืม ตอนเย็นคนน่าจะเยอะเนาะ
ใช่เยอะกว่านี้อีก
อุ้ยน่าอร่อยมากเลยส้มตำ
ปลาร้าเขาอร่อยนะ
สุดยอดเลย หอม
เดี๋ยวเต็งจะกลับมาหาเขาอีก
โอ้โห อร่อยมากเลย
มีตำลูกชิ้นอะไรก็มีนะเจอถ้าเล็กมาเที่ยวเล่นล่ะ
ค่ะ
ตำกุ้งสดอะไรก็มี
กินหมดไหมนั่นถุงใหญ่เบ้อเร่อเลย
หมดปลาร้าอร่อย
จริงเดียเดี๋ยวได้วิ่งกลับมาซื้อยิ่งอยู่ไกลอยู่
ใช่ เดี๋ยวจะได้กลับมาซื้ออีกนะ
<laughs> กลับมารอบนี้มีแฟนมาด้วยแน่เลยนะ
พอพอส้มตำใช่ไหม
ใช่พอส้มตำใช่
วันเดียว
เดี๋ยวฉันพาเธอไปเลี้ยงส้มตำอะไรประมาณนี้แหละ ไม่มาก็เดี๋ยวลากมาด้วยเลยอะไรประมาณนั้น
เออใช่เนาะ
ฉันพาเธอมากินส้มต
ใช่ใช่
ปลาเผาเป็นเมี่ยงก็มี
ไอ้ที่มาไม่ใช่อะไรหรอกแหมมีคนเลี้ยงเขาก็เลยมาอะไรประมาณนี้
ำตัวนี้นะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ใช่เอาตัวนั้นแหละปลาตะเพียน ร้อนมาก อันนี้ได้เสียค่าที่ไหมคะเนี่ย
ไม่เสียแจ้งเก็บขยะเอา
อืม อ๋อ
กันเก็บขยะ
ตอนเย็นคนเยอะเนาะ
ใช่แม่ค้าเขาให้เก็บขยะ
แต่จริงๆแล้วมันก็ควรเก็บเพราะมันเป็นของเรา
ใช่
<chuckles> ไม่ใช่ของคนอื่น เราก็เก็บเฉพาะบริเวณของเรา
ก็ช่วยกันเก็บหมดเลย
ใช่ไหมโอ้ไม่
ใช่ผู้ใหญ่เขาให้ช่วยกันเก็บ
ไม่น่าจะมีปัญหาหรอก
ใช่เพราะว่าเราก็ตกลงกันว่าทุกร้านค้าแล้วเดินเก็บผู้ใหญ่ให้เราช่วยเดินเก็บ
บางที อืม ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกแบบเนี้ย
ใช่วันนั้นก็เดินเก็บกัน
ถ้าเราอยากขายเนาะ
เขาบอกว่าถ้าอยากขายต่อก็
อา เราได้ทำมาหากิน
ช่วยเดินกันเดินเก็บไม่ต้องเก็บของใครของมันถ้ามันเยอะ
อ๋อ
ใช่
เอาอะไรดีคะ
อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอก
ปูปลาร้าค่ะค่ะ ไม่ต้องเผ็ดมากนะคะค่ะ
ค่ะหวานไหมคะไม่หวานเนาะ
อ่าหวานเอาใส่น้ำตาลหน่อยนึงก็ได้ค่ะ
ใส่น้ำตาลหน่อยนึงเนาะ
จ้าเอานัว
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะคะ
หนูเท่าไรลูก
ร้อยหนึ่ง
โอ้โฮ อยู่คนเดียวกินเยอะแยะเลยเนี่ยดูดิ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ร้อยหนึ่งพอดีเนาะ
ค่ะข้าวเหนียวไม่เอาเหรอเจง
จ้า
ไม่ค่ะ ข้าวเหนียวที่บ้านมี โอ๊ย ๆ ๆ ซื้อติดกระเป๋าไว้บ้างก็ดีเหมือนกันเนาะ
เมี่ยงปลาค่ะ
เก็บปลาเผา
ข้าวเหนียวขายไง เอามาสักสิบบาทก็ได้เผื่ออร่อย
ห่อละสิบบาทจ้า ปลาเผานี่ตัวเท่าไหร่อะคะ
เพราะว่าที่บ้านมันมีข้าวอยู่ ค่ะ ได้แล้ว ข้าวเหนียวส้มตำ ปลาเผา คนเดียว โอ้ย กินหมดไหมนี่ พี่น้องเยอะแยะเลย กลับบ้านดีกว่าร้อนละ ปลาเขื่อนนะคะ
มันเป็นในตรงเนี้ยมันมีไอ้นี่ผ่าง่าย
ปลาบึก กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ ร้อนมาก ร้อนร้อน